สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ตถตา ความเป็นเช่นนั้นเอง กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้ง ผมทำครับ
และเมตตาค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ฟังดูอบอุ่นหัวใจมากๆ อย่าง แสงธรรมส่องใจค่ะพี่ธรรม
ใช่ครับ หัวข้อนี้พิเศษตรงที่เป็นเรื่องราวของคนสองวัย คือคุณยายกับหลานสาว ในเช้าวันพระหนึ่ง ที่เปลี่ยนมุมมองของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งไปตลอดกาล
พี่ธรรมคะ หลานสาววัยรุ่นกำลังรักอิสระ ติดเพื่อน ติดโซเชียล แล้วคุณยายจะมีเทคนิคยังไงให้หลานยอมเข้าวัดไปทำบุญด้วยกัน เรามาติดตามไปพร้อมกันเลยค่ะ
เรื่องเริ่มที่หลานกำลังหัวเสีย เพราะวันเสาร์นี้เธออยากนอนตื่นสายๆ หรือไม่ก็นัดเพื่อนไปคาเฟ่ แต่คุณยายกลับมาชวนไปวัดเพื่อทำบุญถวายสังฆทาน
หลานเถียงคุณยายตามประสาเด็กสมัยใหม่นะคะว่า คุณยายคะ หนูโอนเงินทำบุญออนไลน์เอาก็ได้มั้งคะ ทำไมต้องถือของหนักๆเดินฝ่าแดดไปถึงวัดด้วย
คุณยายไม่ได้โกรธครับ แต่ยิ้มแล้วตอบสั้นๆว่า ไปเป็นเพื่อนคนแก่หน่อยเถอะ ยายอยากให้หนูไปเห็นแสงอะไรบางอย่างด้วยกัน หลานเลยยอมแต่งตัวเรียบร้อย แล้วหิ้วถังใบใหญ่ตามคุณยายไป
พอไปถึงวัด บรรยากาศไม่ได้ร้อนอย่างที่หลานคิดนะคะ ต้นไม้เยอะ ร่มรื่น และภาพที่หลานเห็นคือ คุณยายพิถีพิถันมากในการเลือกของใส่สังฆทาน ไม่ใช่แค่ถังเหลืองสำเร็จรูปนะคะ แต่คุณยายเลือกผ้าเช็ดตัวเนื้อดี ยาสามัญที่จำเป็นจริงๆ
ตอนที่หลานช่วยคุณยายประเคนถังสังฆทานให้พระอาจารย์ หลานแอบมองหน้าคุณยายครับ ท่านดูมีความสุขมาก ใบหน้าที่เคยดูเหนื่อยล้าจากการทำงานบ้านดูผ่องใสขึ้นมาทันที พระอาจารย์ท่านคงเห็นสีหน้าสงสัยของหลานสาว ท่านเลยเทศน์สั้นๆว่า
ท่านบอกว่า โยม แสงธรรมน่ะไม่ได้สว่างที่ตา แต่มันสว่างที่ใจ การที่เราสละของที่เราหวง สละเวลาที่เราอยากนอน เพื่อมาทำประโยชน์ให้ผู้อื่น ใจเราจะเบา พอใจเบา แสงแห่งความสุขมันก็ส่องออกมาเอง
หลานนิ่งไปครับ เธอเริ่มเข้าใจว่าที่ผ่านมา เธอวิ่งตามความสุขจากการเอาเข้าตัวมาตลอด ได้กินของอร่อย ได้เที่ยว แต่ความสุขของคุณยายคือการสละออก และความประณีตในการทำเพื่อคนอื่นนั่นเอง
ฟังแล้วเมตตารู้สึกว่าแสงธรรมในเรื่องนี้ไม่ได้หมายถึงปาฏิหาริย์อะไรเลยนะคะ แต่มันคือความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต
ถูกต้องครับ หลานได้เรียนรู้ว่าตถตา หรือความเป็นเช่นนั้นเอง คือการที่ความสุขมันมีเงื่อนไขของมันเอง ถ้าเรามัวแต่ยึดติดกับความสะดวกสบาย เราก็จะทุกข์เมื่อต้องลำบาก แต่ถ้าเราเข้าใจว่าการสละคือความสุข เราก็จะยิ้มได้แม้ในวันที่ต้องเหนื่อยเพื่อคนอื่น
และที่สำคัญการพาวัยรุ่นเข้าวัดไม่ใช่การบังคับค่ะ แต่คือการทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างเหมือนคุณยาย ที่มีความสุขให้หลานเห็น จนหลานอยากรู้ว่าความสุขนั้นมาจากไหน
ธรรมะไม่ใช่เรื่องของคนแก่ครับ แต่มันคือเรื่องของคนที่มีใจอยากจะเข้าใจโลก ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ในวัยคุณยายหรือวัยหลาน แสงธรรมส่องใจเราได้เท่ากันเสมอครับ
วันนี้เราหวังว่าเรื่องราวของคุณยายและหลาน จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังลองชวนลูกหลาน หรือคนในครอบครัวไปทำกิจกรรมดีๆ ร่วมกันนะคะ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ค่ะ แค่มีใจที่อยากสละก็พอค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้ หากท่านชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้ และเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้าง ผมขอฝากทุกท่านช่วยกันกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นธรรมทานร่วมกันนะครับ
และอย่าลืมกดติดตาม พร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องตถตา ความเป็นเช่นนั้นเองไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตเรื่องราวดีๆ แบบนี้ออกมาอีกค่ะ
ขอบคุณทุกพลังใจที่ติดตามพวกเราครับ วันนี้ผมและน้องเมตตาต้องลาไปก่อน ขอให้แสงธรรมส่องสว่างในใจทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ